สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2568 นะครับ บรรยากาศฝนตกท่านผู้ชมนะครับ เป็นจังไดน้อนะครับ ทั้งบ้าน FC นะครับ ฝนตกคือกันบ่นะครับ เพิ่นว่าพายุเข้ามาอีกแล้วท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าตกบ่แฮงท่านผู้ชม ตกลิ่นๆ นะครับ ตกพอไปยากมายากนะครับ อยู่บ้านตกตั้งแต่เมื่อคืนท่านผู้ชมนะครับ ตกตกหยุดหยุดนะครับ แต่ว่าเช้านี้พี่น้องนะครับ ตกตั้งแต่เช้านะครับผม พา FC ออกเดินทางคือเก่านะครับผม มื้อนี้ครับ พาเดินทางมาหาปู่ 72 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่ากับมาหาปู่ตั้งแต่ต่องวดแล้วท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้มาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้นะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2568 อย่าเผลอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดแม่นก็มีนะครับ งวดบ่แม่นก็มีนะครับผม เป็นแนวทางนะครับ เพื่อมักเพื่อชอบนะพี่น้องเนาะ เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม เอานะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันท่านผู้ชมนะครับผม ปู่จะเน้นจะย้ำให้ชุดใดนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2568 บรรยากาศฝนตกพายุเข้าพี่น้องนะครับ เป็นจังใดทั้งบ้าน FC นะครับ ตกคือกันบ่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ่าวเฒ่าพาออกเดินทางคือเก่าพี่น้อง บ่ได้หยุดนะครับ ฝนตกแดดออก ออกเดินทางทุกวันนะพี่น้องนะครับ ช่วงค่ำช่วงแลงพุ้นละจึงจะกลับเข้าไปบ้านนะครับ ก็จะแวะตลาดซื้อกับข้าวไปฝากพี่สาว ไปฝากเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ ก็จะไปพ้อกันยามค่ำยามแลงอยู่บ้านนะ ต่อช่วงเช้าฮอดนี่ครับ ก็จะออกเดินทางทุกวันนะครับผม เอาเข้าไปหาปู่ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันท่านผู้ชมนะ ไปชมไปฟังนำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร เจริญพร
ครับ วันนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2568 พี่น้องนะครับ บรรยากาศ โอ้ ฝนตกนะปู่เนาะ
ตก ตก แล้วฝนจะบุญเข้ามาบัดนี้
ไปบุญทอดเทียนมา
งานหัวครับ อันนี้ก็หัวเข้ามา
ปู่หัวตะมาท่านผู้ชม แต่ว่าตกบ่แฮงเนาะปู่เนาะ
ตกดิน
ตกพอไปยากไม่ยาก
งานพอมันเมินนี่ ย่างไปมากัน
พี่น้อง ตกพอไปยากไม่ยากนะครับผม แต่ว่าตกไม่แรง พายุท่านผู้ชม พายุ เอานะครับ มาชมมาเบิ่งนำกันพี่น้อง มาให้ปู่เน้นย้ำให้ ใกล้เข้ามาเลยดิปู่
มามันก็บ่มีหม่องไปแล้วเรียกเขานะ
บ่มีหม่องไป
นั่น
บ่มีที่ บ่มีหม่องไปแล้ว ออกแล้วบ่ปู่ ได้จังไหน ถูกแล้วบ่
ก็คิดว่านี่แหละ
คิดว่าในนี่
แม่น
ฝันดีบ่ละปู่ ใกล้เข้ามาละ
ฝันวันหนึ่งฝันว่าถูกจับ
ปูฝันว่าถูกจับพี่น้องเอา
ก็เป็นเลขเขาแล้ว
เขาแล้วที่ปู
แมน
ฟังน้ำกันพี่น้องไม่ปูเน้นย้ำให้ นะครับผม ถ้าลักหน่วย4 5 6กว่าปู
4 5 6นี่หน่
ครับ
วยบนล่าง
หน่วยบนล่าง
แน่แน่คือจะมาให้เห็น
ครับ
โตหนึ่งหรือสองโตหรืออาจมาทั้งบนทั้งล่างบอกถึงนะ
ครับ
อันนี้มันบ่เป็นสูตรบนบ่เป็นสูตรล่างมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่ามาหลักหน่วย
หลักหน่วย
4 5 6
แม่นหาตัวดีไม่ได้ตัวเดียวสองตัวนี่จับใส่เลยนี่
ครับ ครับ
เอาบนล่างไว้
โอ้
ตามมันจะไปกลับยาก
อืม
เอาก็เอาตามสูตรมัน
หลักหน่วย4 5 6
แม่นแล้วก็เลข
ครับ
เลขสัญจรบาท
ครับ
เลขสัญจรสงสัยบ่เป็นสงสัยดอก มันจะบ่หนีเก้ากับศูนย์นะ
บนนี้9กับ0
แม่น
ครับปู
สองตัวเนี่ยจะมาตัวหนึงเก้ากับศูนย์น่ะ
ครับ
เขาก็เลยว่าสิเอาเก้ากับศูนย์ มาประกบ
9กับ0มาประกบ
แม่น
ครับ
ประกบเป็นบน
ครับ
มันจะได้เก้า96
ครับ
แล้วก็06
96 06
ถ้าหกบ่มากอะ94ตัว94 95 04 05ก็ได้
ครับ
คือปูบ่ลงเบิดอะนะ
ปูลงหมด
แม่น
เอ้า อันนี้ปูจับให้2 5 2มาใส่ปูได้ยังไง
สองหาที่
ครับ
สองหากะ มันไปบนล่างมันว่าส่วนนี้มันบนนี่เขาเลยใส่สองหานี่คือแน่ๆคือปลายมันน่ะ4
ครับ
5 6เป็นบนล่าง
ครับ
แล้วก็ชุดหนึ่งมาใส่นี่สองกับหนึ่งมันก็
ครับ
เลขตัวเด่นนั่นมันไปในทั้งบนทั้งล่างอะนะ
ครับ
จะเขาจับถูกบ่ถูก
แต่ว่าชุดบนให้เน้นนี่บ่ปู
แม่น
เน้น3ตัวตัวใดก็ปู
796แต่ที่แรกอะ
796
แม่นถ้าเลขฟันแน่ก็เอาตัวนี้ตัวร่องนะ
925
แม่น
ชุด3ตัว 796 925 706
แม่น
แต่ว่าหน่วยนี่คือมาได้
4 5 6
4 5 6พี่น้องหากับ6กับติดหลักหน่วย
แม่นถ้ามีตัวใส่มาใส่เลย
ถ้าซีนี่ปูจับ9 4อยู่
แม่น
สัญจรปูว่า0กับ9จะมา
แม่นก็เลยเอาวัดใจเลยเอาเอาเก้ากับศูนย์
ครับ ครับ
เป็นตัวจับ4 5 6นี่แหละเก้ากับศูนย์นะ
ครับ
บ่ได้กลับนะบ่ได้กลับแต่สุดเต็มมันก็มีหกคู่
ครับ
04 05 06 94 95 6มีแค่นี้
ถ้าจับจะได้6คู่
แม่นหกคู่
สองตัวตัวเน้นคือเน้น79ปู เน้น79ครับ
เจ็ดเก้าเลขตามเฮาจังหวัดก่อน
โอ้
เลขตาม
ตามงวดนี้ก็ยังมักอยู่มาปู79
79กับ45เลข
ถ้าเน้นคักๆชุดบนนี้เน้นคู่ใดปู
ก็นี่แหละชุดเก้าเฮานี่796
ครับ796
แม่น
สองตัวเน้นตัวใดปู
สองตัวก็เอา96กับ25นะ
96กับ25 บ่ได้ขีดนี่บ่ปู25นี่ขีดให้
แม่น ต้องหาขีดเนาะ
96กับ25ได้อพี่น้องเด้อนะปูย้ำให้แล้วนะก็จะมี96 25 79นี้ ก็มักคือกันบ่ปู
แม่นเลขตามไม่ซื้อ
เพราะว่าปูเน้นชุดนี้พี่น้อง
แม่น
796 ปูก็เลยว่า 96 79 ตัดไว้ให้น้ำพี่น้องแต่ว่าตัวเน้นคือ 96 กับ
แม่น ตัดออก แม่น
925 ตัวเน้นคือ 25 96 79 นี่แหละชุดบนพี่น้อง นะครับชุด 3 ตัว 796
อันนี้
925
ลงแต่ที่แรก
706 อันนี้ที่ปูให้ตั้งแต่มาหาปู
แม่นต้องงวดที่ไว้
หาลอตเตอรี่ไว้
เข้าเจ็ดกระเด็นเลยจับใส่หลักร้อยเลยนี่
ครับ
คือเก้ากับศูนย์นี่เป็นเลขสัญจร มัน แต่ว่าล่างกับนี่ละเอา24กับ
ครับ 24
14
24 กับ 14 ชุดล่าง
แม่นสองคู่เพราะ
ปูเน้นให้แล้วพี่น้องชุดล่าง 24 กับ 14 45 นี่
เลขตาม
เลขตาม
แต่ว่ามันคือแม่เนี่ย
กับ 79เน้นมาปู
แม่นสองตัว ถ้าเลขส่วนมากมันอันถ้าเลขตามมันจะกันอยู่ดิ
ครับ
ก็มีอยู่สี่หางนี่สี่ห้าสี่หก
ครับ
นี่อันนี้14 15มันกลับมา นี่งวดก่อนมันกับมีดิอัน63แต่นี่เด้เห็นปะ
พี่น้องมาออกตามหลังพี่น้อง 63 63นี่เห็นบ่พี่น้อง63มาตามหลัง
มันสิตามไปตลอดเด้ มันสิมาอยู่ตลอด
วันนี้ปูเลยตาม45
แม่น สี่หากับ
14 15นี่บ่ปู
แม่น
เอานะครับท่านผู้ชมปูสรุปให้ได้พี่น้องเด้อ นะครับชุดบน นะปูว่าผู้ใดมักหลักหน่วยกับ4 5 6ผู้ใดมีหลักสิบแม่นๆจับมาใส่เล่นบ่ปู
แม่น
มาได้บนล่าง4 5 6นะครับแต่ว่าชุดที่ปูเน้น3ตัว796กับ925นะครับ706ก็เป็นตัวร่อง นะครับ2ตัว25กับ96ตัวเน้นพี่น้องกับ79นะครับ0694ก็เป็นตัวร่องไว้แต่ว่าเน้นคักๆคือ25กับ96ที่ปู
แม่น
25กับ96นะครับ06กับ94เป็นตัวร่อง79นี่จะมาบ่ปูหรือจังได
79มันเป็นเลขอัน นั่นซื่อๆดอกเลขตาม
เลขตาม
เลขตามจังหวัดก่อน
แต่ว่าฐานเน้นคือ25กับ96
แม่นอันนี้เลขสูตร คือ
3ตัว796กับ925
แม่น
ครับ
ถามมา คือนี่เลขเขาได้หนีว่าสามตัวนี่
ครับ
79ถ้าเราบอก96
ครับ
อัน97แล้วก็67นะเขาก็เลยเอานี่ไปเลขกันตัวนี้6
ครับ
67บ่เอา
ครับ
เอาสามตัวเลย
ครับ
นั่นแหละ
ชุดล่างเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ชุดล่างสูตรปูนะครับ4ตัวนะครับมานำกันได้ นะครับมี2 5 4 1นะครับชุดล่างปูจับให้2 5 2 4 1 5 1 4
มัน74ไว้74
ติด4 4 5นี่ปูว่าตามงวดที่แล้ว
แม่น
นะครับหลักการเน้นค่าคือ2 4กับ1 4หาลอตเตอรี่ไว้เล่นมาปู
แม่น แม่น
มาให้ปูเน้นย้ำให้ได้อพี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายนะครับปู72นะครับมาให้ปูฟันธงให้
ถ้า เลขสัญจรนี่ยังก็ออกได้
ครับ
ถ้าเลขคำนวณบ่นั่นนะมันบ่ค่อยเป็นไรอะเลขสัญจรไปทั่วทีทั่วแดน
ครับ
<laughs> บ่ได้มีเลขฟันอะไรหยังก็นั่นไปเบาๆเลขสัญจร
แต่มาคักๆคือ2 5กับ96
แม่น
ชุดบน
มันจะตาม
ครับ
ความมันตามสูตรถ้าสูตรมันสิมาจังซี่อันนี้มันก็สัญจรเนาะ
ครับ ถ้าสามตัวมักตัวไหนเลยบ่ปู 796
แม่นชุดเดียว
796 กับ 925
แม่น
พี่น้องแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับมื้อนี้ก็พาเดินทางมาหาปู่ 72 พี่น้องมาหาปู่คือเก่านะครับกับบรรยากาศพายุเข้าฝนตกท่านผู้ชมนะครับเป็นจังไดเนาะทางบ้านพี่น้องคือกันบ่นะครับแต่ว่าตกบ่แห้งทั้งนี้พี่น้องตกลิ่นๆตกพ่อไปยากไม่ยาก
เปิดจืน
พ่อจืนๆเพิ่นว่าพ่อจืนๆพ่อแฉะๆพี่น้อง พ่อแฉะๆพ่อไปยาก เอาปูฟันธงปูเน้นให้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
บ่เปลี่ยนแปลงดอกเลยครับ
บ่เปลี่ยนแปลง
แม่น
เบิ่งไว้ก่อนก็ได้พี่น้องนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆนี่ก็หลุดแน่พี่น้อง
หลุด
บ่เข้าก็ว่าบ่เข้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เรียกรถ
แต่ว่าก็มาลงให้ FC ได้เห็นได้เบิ่งไว้คือเก่านะครับหามักพี่น้อง
อันนี้เนี่ยก็มีตัวดีตัวเด่นนี่จับใส่เลยนี่สามตัวนี่จังได๋ก็บ่ลด
4 5 6 หลักหน่วย
แม่น
ครับ เอาชุด 3 ตัว ปูย้ำให้ FC ดูครับ ตัวที่เน้นคักๆชุด 3 ตัว
สามตัวก็แม่น
796เลยมาปู
แม่น
กับ 925
925
796 กับ 925 นะครับท่านผู้ชมนะครับชุดล่างก็เน้น 24 กับ 14 แต่ว่าผู้ใดมัก 2 หา 1 หากับ 4 หาก็ติดไว้
แม่น
นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าปูเน้นคือ 24 กับ 14 อันนี้ปูให้ตั้งแต่ต่องวดนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับมาให้ปูเน้นย้ำให้
สองหามันเป็นเลขบนล่างนี่
มาได้บนล่าง
แม่น
เพราะ2หาปูเน้นชุดบน 25 กับ 96
แม่นเป็นรถออกจาก24เป็น25เป็นบนล่างได้คู่เดียวนี่
อ่ะนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับปูฟันธงให้แล้วนะครับชุดบน 796 กับ 925 2 ตัว 25 กับ 96นะครับแต่ว่า 79 นี่ปูว่าปูกระมักอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับหรือผู้ใดมักตัวร่องกับ 06 กับ 94 แต่ว่าฟันธง2หากับ 96นะครับชุดล่าง 25 24 15 14นะครับเลขตามคือ4หาเลขตามชุดบนคือ 79 เลขตามล่างคือ4หาแต่ว่าชุดล่างปูฟันธงให้ 24 กับ 14 หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้องนะเป็นแนวทาง
เลขตามนั่นตามลัทธิเก่านั่นนะคือสองตัวจะจากที่ล่างจะมาคู่หนึง
79 กับ45ปูว่า
จากตัวสิมาบน
อ้าวหรือผู้ใดมักชุดนี้กับ79 กับ45
เลขตามเนี่ย
เป็นแนวทางนี้พี่น้องเด้อนะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ทำชมบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อน
มันเป็นแนวทาง
นะครับ นะครับมาหาปูคือเก่าพี่น้องเพราะว่าช่วงหลังมันนี่ก็หลุดอยู่นะครับช่วงย่ามเขากับเขาตลอดพี่น้อง ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับผม
สุขๆมันๆสุขๆทุกคน
กราบขอบคุณขอบคุณปูซาทุกครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ